ตอนนี้ก็พบกับ pid Woothisan Channel ตอนนี้ก็มาถึง กับเกม Plants Zombie นะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมที่มาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ใครที่กด ไลค์กดแชร์แล้วนะครับ ไปในเกมกันเลย เอาละครับตอนนี้ก็ มีในส่วนของ ซอมบี้ธรรมดานะครับแล้วก็ มีซอมบี้ หัวกลวยจราจรแล้วก็ ซอมบี้ ไอ้ ที่ตักน้ำแข็งนะครับแล้วก็ซอมบี้นักยิมนาสติก ทีนี้เราจะเอาอะไรไปสู้ดีบ้างเนาะ เราเอาพืชไอ้เขียวนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ ดอกทานตะวันนะครับอันนี้ลืมไม่ได้เลย เป็นแหล่งพลังงานของเรานะครับ แล้วก็ เอา พืช กินคนไปด้วยดีกว่า เอาก้อนหินเนี่ยเอาไปกันนะครับ เอาระเบิด แล้วก็เอา พืชพ่นน้ำแข็ง ทีมนี้น่าจะโอเคนะครับ แล้วก็เอา ทานตะวันไปก่อน ทดสอบดูนะครับ เก็บพลังงานไว้ก่อนตอนนี้ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวรับมือ เดี๋ยวซอมบี้ก็น่าจะมาแล้ว นั่นไงนั่นไงมาแล้ว เอา กระสุนเมล็ดพืชไปดักไว้ก่อน ระหว่างนี้เราก็จะสร้างทานตะวันไปเรื่อยๆ เอาไว้กันมันนะครับไว้กันมันไม่ให้มันบุกบ้านเรา รอดูลาดเราไปเรื่อยๆ น่าจะได้อยู่นะครับ ทางเขาน่าจะมาแบบเนิบๆน่าจะกันไหว เอาหินมา ตันไว้ก่อนนะครับตอนนี้เอา พืชกินคนไปดักไว้ พืชหัวกลวยจราจรนี้จะอึดนะครับจะอึด เป็นพิเศษ กว่าจะเอามันลงนานอยู่ ตอนนี้เราก็ได้ พืชกินคนมา2ชุดแล้วเอาไว้ดัก แถวบนกับแถวกลาง มาลุ้นกันนะครับว่าจะ ชนะหรือเปล่าตานี้ เราไปกันแบบเรียวๆนะครับไปกันแบบเรียวๆ แต่ก็น่าจะไหวอยู่นะครับไม่น่ายากเย็นอะไร รอบนี้ก็พึ่งใบบุญของ พืชกินคน เพราะว่ามันกินทีเดียวตายเลย แต่กว่ามันจะเคี้ยวละเอียดนะครับกว่ามันจะเคี้ยวละเอียดก็ อาจจะใช้เวลาสักหน่อย ประมาณสัก30 วิประมาณ30 วินะครับน่าจะ เคี้ยวเสร็จ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้กำลังมาพอสมควรแล้ว น่าจะตันอยู่นะครับตอนนี้ ผ่านมาครึ่งทางแล้วตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้ว น่าจะมาอีก กลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวทีนี้เราจะเล่นของแรงกันบ้างเราจะเล่นระเบิดครับจะเล่นระเบิด อัดไป เรียบร้อย โอ้โอ้ โดนไปแล้ว โอ้ เหมือนจะตั้ง พืชกินคนผิดนะครับน่าจะ ได้ย้ายก่อน วิธีการขายนะครับเอา ขั้วนะครับมาตักมันออก ซื้อใหม่ โอ้ เจอซอมบี้ ที่ตักน้ำแข็งนะครับซอมบี้ที่ตักน้ำแข็ง ตัวนี้ก็ อึดถึกทนซะเหลือเกิน วิธีแก้นะครับก็คือเอาพืชกินคนมาดักไว้ เอาพืชพ่นน้ำแข็งมาแซมๆสักหน่อย จะได้ทำให้เขาเดินช้ามานิดนึง ตอนนี้น่าจะแน่นหนาละ สู้ได้ครับสู้ได้ ไงล่ะไงล่ะเดินไม่ออกเลย เดี๋ยวเราขายไอ้พืชเขียวนี่เอาพืชน้ำแข็งมาใส่ ทีนี้ครบแก๊งแล้วครับ มันจะกันอยู่แล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเดินไม่ออกสักคน เอาหินไปดักไว้ก่อน ไม่รู้จะวางไหน มาแล้วครับชุดสุดท้าย โอ้โหมากันเต็ม เอาระเบิดไปแจกเอาไปแดกเอาไปกิน น่าจะผ่านแล้วนะครับด่านนี้ไม่ เย็นไม่ยากไม่เย็นเท่าไหร่ อ๋อเรียบร้อยครับ ชนะแล้ว
ยังลงมาปิ้นโป๊ให้หน่อย เฮ็ดเส้นเขาคักทว่าบัดนี้
เราได้จดหมายนะครับเราได้จดหมายมาเขาบอกว่า โอ้สวัสดี เป็นจดหมายจากซอมบี้นะครับที่ จะมาโจมตีบ้านเรา ไปกันด่านสุดท้ายนะครับสำหรับด่าน กลางวันนะครับด่านกลางวัน รอบนี้จะได้เป็นเห็ดนะครับเอาไว้พ่นพิษน่าจะเป็นเห็ดพ่นพิษนะครับ ไปกันเนาะ โอ้โหติดโฆษณา ไปกันต่อครับ เอาละครับรอบนี้มันจะเป็นสายพานมาเป็นสายพานเลยเว้ย ไปดักไว้ก่อนเรา รอดูครับรอดูจะมีมาทางไหนอีก ด้านบนก็มาครับ โอ้โหข้างล่างก็มา เรียบร้อยเรียบร้อยโดนระเบิดไปแล้วหนึ่ง เอาไปไว้ไหนดีล่ะเนี่ย เอาวางๆไปก่อนครับ ตอนนี้เนื้อที่เต็มละ โอ้ ของเขาก็ให้เยอะจริงๆ ยังจัดการได้อยู่ครับ รอบนี้ สบายๆ โหมาเยอะมาก มาละซอมบี้ ที่ตักน้ำแข็ง เอาระเบิดอัดมัน เรียบร้อย ไม่รู้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ ดูก็ไม่แน่จะยากครับ รอบนี้ เอาละครับ มาแล้ว แข็งกู หินข้างล่างก็ไกล หินข้างล่าง ลงมาครึ่งหิน ในเวลาจัดระเบิดแล้ว ไหวอยู่ครับไหวอยู่ตอนนี้ โอ้โหยันอยู่ยันสบายต้องไปยันฮีครับดอกนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะขายระเบิดออกก่อน เนื้อที่มันเต็ม ใส่เข้าไป ชุดใหญ่น่าจะมาแล้ว เอาก้อนหินออกก่อนเรา นี่เปลี่ยนเป็นพืชทั้งหมด ชุดใหญ่มาแล้วครับ จังหวะนี้ ระเบิดลง เรียบร้อยครับ เราก็ได้เห็ดม่วงมาแล้วนะครับตอนนี้ เห็ดม่วงนั้นก็ จะเกิดในตอน กลางคืนนะครับจะพ่นพิษ ใส่ศัตรูได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะมาต่อกันในโหมดกลางคืนนะครับโหมดกลางคืน ใครชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ ทันคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน